สวัสดีครับ พบกับพี่มีตังและช่อง Meetang Chanel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังก็เข้ามาที่สวนเพื่อมาเก็บผลไม้ให้หม่ามี้นำไปฝากเพื่อนๆนะครับ แต่อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับว่าช่วงนี้อากาศนั้นร้อนระอุมากเลยครับ แต่พี่มีตังก็มีวิธีคลายร้อนในแบบฉบับพี่มีตังนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ว่าวิธีอะไรครับ สืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่หม่ามี้พาพี่มีตังไปว่ายน้ำนะครับ พี่มีตังก็เลยประทับใจและอยากจะมีสระว่ายน้ำมากนะครับ เลยอ้อนวอนหม่ามี้นะครับ ที่จะมีสระว่ายน้ำภายในสวนนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ หลังจากอ้อนวอนอยู่นานครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังลงไปสำรวจในสระว่ายน้ำของพี่มีตังนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ พี่มีตังครับ โอ้โห เป็นไงครับ ชอบไหมครับ โอ้โห หันมาดูดิครับ พี่มีตังชอบไหมครับ โอ้โห ชอบมากเลยแหละครับ นี่นะครับ วิธีคลายร้อนของพี่มีตังนะครับ สามารถทำง่ายๆนะครับ ภายในสวนนี่เองนะครับเป็นไงครับ น้ำได้ยังครับพี่มีตัง โอ้โห พี่มีตังก็เช็คน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ชอบไหมครับ พี่มีตัง โอ้เย็นสบายมากเลยนะครับ กับหน้าร้อนอันแสนระอุของปีนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้พี่มีตังก็หยิบแชมพูนะครับ ขึ้นมาอาบน้ำนะครับ กับแชมพูอาบน้ำพี่มีตังนะครับ โอ้โห แล้วก็กำลังอาบน้ำเลยนะครับ แชมพูนี้ครับ ใช้อาบก็ได้นะครับสระผมก็ได้นะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็กำลังทดสอบอยู่นะครับหอมไหมครับพี่มีตัง พี่มีตังครับ หอมไหมครับ หอมเหรอครับ โอ้ ท่าทางจะหอมติดใจมากเลยนะครับ ก็เลยโอ้โหบีบใหญ่เลยครับเนี่ย วางครับ ไหน อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำสู้ซ่าใช่ไหมครับ โอ้โห ลงไปเล่นแล้วครับ แชมพูอาบน้ำพี่มีตังคือแชมพูอะไรนะ โอ้โห พี่มีตังชอบใช้จริงๆครับเนี่ยสระไปหลายรอบแล้วนะครับ ไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย หอมไหมครับพี่มีตัง ทั้งใช้สระผมก็ได้ อาบน้ำก็ได้นะครับ โอ้โห คุ้มจริงๆครับ ขวดเดียวเอาอยู่หมดเลยนะครับ เนี่ย หอมไหมครับพี่มีตัง ดูท่าล้างนี่แบบ เท่มากจริงครับเนี่ย โอ้โห สดชื่นจริงๆนะครับ วอร์มร่างกายนะครับ โอ้โห เอาใหม่เลยครับพี่มีตัง โอ้พอแล้วเหรอครับ <laughs> สดชื่นจริงๆครับวันนี้ หลังจากที่พี่มีตังนะครับ เล่นน้ำอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังขึ้นมาแต่งตัวนะครับกำลังเช็ดตัวด้วยผ้าขนหนูโดเรมอนนะครับ โอ้โห เพื่อนรักในตำนานนะครับ อยู่ตั้งแต่รุ่นป้ารุ่นหม่ามียังเป็นเด็กเลยนะครับเนี่ยฮะ โอ้โห แล้วตอนนี้กำลังใส่แพมเพิร์สลายกระต่ายนะครับ ใส่สบายไหมครับพี่มีตัง
ใส่สบายไหมคะแพมเพิร์ส สบายไหมคะ
โอ้สบายนะครับ สบายลองโชว์ดิว่าสบายยังไงครับเนี่ย
ไหนโชว์ที่สบายไหม
ดูท่าโอ้โหสบายจริงๆครับออกลายนะครับ ลูกไม้ตกใต้ต้นนะครับเนี่ย
สบายไหมเนี่ย
แล้วพี่มีตังกำลังทาแป้งอะไรครับหม่ามี
เป็นแค่แป้งครีมโคโดโมะนะคะ ก็คือเป็นทั้งครีมและแป้งในตัวเดียวกัน เหมาะกับเด็กๆที่เป็นภูมิแพ้มากเลยจ้า
หอมไหมครับพี่มีตัง
หอมไหมคะ
โอ้โหถ้าหอมเนี่ย โอ้โหหมดคำจะพูดเลยครับเนี่ยฮะ ชอบไหมครับพี่มีตัง
ชอบไหมคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่มีตังก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ พี่มีตังจะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ครับ ต้องลาไปก่อนนะครับ bye bye นะครับ bye bye